ครับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายสุเดช จิรัฐิติเจริญสมาชิกวุฒิสภานะครับตนเองผมขอปรึกษาหารือเรื่องโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมอ่าวไทยและอันดามันนะครับหรือแลนด์บริดจ์นะครับท่านประธานครับวันนี้เองท่านนายกรัฐมนตรีมีการประชุมครม.สัญจรที่ จังหวัดระนองนะครับก็จะมาพูดคุยเรื่องโครงการแลนด์บริดจ์ด้วยและเมื่อวานนี้ท่านก็ได้ตรวจเยี่ยม พื้นที่ก่อสร้างนะครับที่อ่าวอ่าง ที่พื้นที่อ่างท่าเรือน้ำลึกที่จังหวัดระนองนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าโครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับซึ่งบอกว่าขนถ่ายสินค้าจากฝั่งอันดามันไปยังฝั่งอ่าวไทยนะครับมีท่าเรือขนาดใหญ่สองฝั่ง นะครับรองรับเรือ ขนถ่ายสินค้า ยี่สิบ ล้าน ที ยู ซึ่งพอเป็นแมกกะโปรเจกต์นั้นจะมีผู้คัดค้านและผู้สนับสนุนอันนี้เป็นธรรมชาติของโครงการดังกล่าวนะครับอันนี้เข้าใจได้นะครับดังนั้นเองนายกเองก็ต้องต้องรับฟังข้อมูลอย่างรอบด้านนะครับผู้ที่รับผลกระทบหรือผู้ที่สนับสนุนอย่างไรมีเหตุผลอย่างไรนะครับแต่ว่าผมจะอภิปรายในเรื่องของปัจจัยของความผลิตนะครับปัจจัยของความสำเร็จนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในหลักการเนี่ยการสร้างเนี่ยมันต้องมีผลได้ผลเสียนะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นการ เป็นเมกะโปรเจกต์ที่จะ เชื่อมสองฟากฝั่งนะครับเพื่อทดแทนการคับคั่งของช่องแคบมะละกาเป็นการแข่งขันนะครับการเดินเรือนะครับการขนถ่ายสินค้าแข่งขันกับสิงคโปร์นะครับมาเลเซียและอินโดนีเซียซึ่ง ทางผมก็ได้รับฟังจากข้อมูลทางจากกระทรวงคมนาคมว่าที่มีโครงการนี้เนื่องจากว่าทางช่องแคบมะละกาคับคั่งเราอาจจะ ผู้ให้ผู้ใช้บริการอาจจะมาใช้ในช่องทางแลนด์บริดจ์ได้เช่นหนึ่งนะครับแล้วก็ปัจจัยสำคัญที่ปัจจัยการสำเร็จนะครับขอดูสไลด์แผ่นที่สองครับก็มีสี่ด้านนะครับที่ทางตัวแทนจากกระทรวงคมนาคมให้ผมมาคือหนึ่งเรื่องระยะเวลาในการขนส่งที่สั้นลงสองค่าใช้จ่ายในการขนส่งที่ลดลงข้อสามมีอุตสาหกรรมหลังท่าสี่มีผู้ลงทุนนะครับท่านประธานครับผมขออภิปรายทีละข้อนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยระยะเวลาที่สั้นลงถ้าทางภูมิศาสตร์เนี่ยเราจะระยะทางเนี่ยสั้นกว่าผ่านช่องแคบมะละกานะครับประมาณพันกว่ากิโลเมตรนะครับใช้ล่นระยะเวลาการเดินเรือนะครับประมาณสองวันถึงสามวันแต่ท่านประธานครับแต่ระยะเวลาของเขาเนี่ยมันต้องมันไม่สามารถที่จะเดินเรือผ่านไปได้โดยตรงเพราะเราไม่ได้ขุดคลองไทยนะครับเราเป็นแลนด์บริดจ์เราต้องมีการขนถ่ายสินค้านะครับจากเรือขนาดใหญ่นะครับประมาณสองซึ่งปัจจุบันนี้การขนถ่ายสินค้าทางเรือเนี่ยเป็นขนาดใหญ่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ที ยู นะครับสมมติว่าถ้ามาจาก ยุโรปนะครับมาส่วนหนึ่งแทนที่จะผ่านช่องแคบมะละกาแทนถ้าเกิดว่าไปออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็คงไม่ผ่านเราละสมมติว่าต้องผ่านเราถ้าเกิดว่าไปจีนไปเอเชียตะวันออกต้องผ่านเรานะครับสินค้าหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับต้องใช้เวลาในการขนถ่ายจากเรือนะครับจากท่าเรือที่ระนองนะครับไปยัง ขนถ่ายนะครับผ่านท่าเรือไปยังในในลำหนึ่งก็จะขนถ่ายหมดประมาณสามวันแล้วก็ จากจากท่าเรือระนองไปชุมพรอีกประมาณหนึ่งวันนะครับแล้วก็ขึ้นเรือขนาดใหญ่อีกสามวันใช้เวลาประมาณเจ็ดวันดังนั้นเองจึงไม่ทราบว่าระยะเวลาในการขนส่งที่ทางสนขได้ชี้แจงนะครับว่าทำให้ระยะเวลานั้นสั้นลงนะจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าในความเป็นจริงถ้าเดินโดยไม่แวะโดยไม่ขนถ่ายนะใช้เวลาสั้นสองวันแต่เราใช้เวลาขนถ่ายใช้เวลาเจ็ดวันนั่นเองเนี่ยใช้เวลา เวลามากขึ้นห้าวันนะครับประเด็นที่สองนะครับค่าใช้จ่ายที่ลดลงนะครับไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าในเมื่อมีการขนถ่ายสินค้ามันมีการ shift mode นะครับย้ายตู้จากเรือฝั่งระนองมายัง รถฝั่งรถมาทางรถไฟแล้วก็จากรถไฟวิ่งมาทางฝั่งชุมพรอีกประมาณร้อยกิโลและจากเรือจากรถไฟไปทางรถแล้วไปทางเรือหยิบถึงหกครั้งค่าใช้จ่ายอีกขึ้นประมาณเป็นหมื่นกว่าบาทไม่ทราบว่าจะทำให้ค่าใช้จ่ายนั้นถูกลงหรือไม่ อันที่สามนะครับมีอุตสาหกรรมหน้าหลังท่าบอกว่าโครงการนี้จะสำเร็จได้จากรายงานของกรรมาธิการแลนด์บริดจ์ของสสก็บอกว่าโครงการแลนด์บริดจ์ได้จะสำเร็จได้ต้องมีอุตสาหกรรมหลังท่าหรือ เอส อี ซี นะครับ เอ ซี ก็เหมือน อี อี ซี นะครับจึงเรียนถามว่า เราจะสำเร็จได้หรือเปล่าเพราะว่าในบริเวณดังกล่าวเรามีจุดแข็งอะไรที่จะทำให้โครงการ เอส อี ซี นั้นสำเร็จได้ถ้าดูจาก อี อี ซี อี อี ซี นั้นสำเร็จได้เนื่องจากว่าเดิมทีมีโครงการไอโครงการ Eastern Seaboard มีปิโตรเคมีขึ้นมาแล้วรัฐบาลเองก็ ปั้นโครงการ อี อี ซี มาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่สำเร็จเท่าที่ควรและที่ผ่านมารัฐบาลเองก็ที่ผ่านมามีตั้งโครงการเศรษฐกิจพิเศษสิบเมืองก็ไม่สำเร็จอย่างที่ เขตเศรษฐกิจพิเศษที่สระแก้วก็ดีมุกดาหารก็ดีก็ไม่สำเร็จดังนั้นเองไม่ทราบว่าโครงการ เอ อี ซี ที่จะ เหตุผลนั้นจะสามารถจะสำเร็จได้จะเหมือน อี อี ซี นั่นหรือไม่นะครับเพราะพื้นที่บริเวณดังกล่าวไม่มีจุดแข็งอะไรเลยที่จะทำให้ ทำไมต้องมาสร้างนิคมบริเวณดังกล่าวส่วนข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะครับผู้ร่วมลงทุนนะครับตามมติครม.นะครับครม.เองก็มีมติครม.ว่าให้ทำโรดโชว์นะครับซึ่งต้องขอชื่นชมท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะครับท่านขยันมากไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ไปที่เมืองดาวอสที่สวิตเซอร์แลนด์หรือไปที่นิวยอร์กที่อเมริกาที่ปักกิ่งที่จีนหรือที่ญี่ปุ่นโตเกียวไม่ทราบว่าที่ท่านไปโรดโชว์ทั้งสี่ประเทศนั้นหรือประเทศต่างๆนั้นไม่ทราบว่ามีประเทศใดสนใจหรือไม่เพราะว่าจากเงื่อนไขดังกล่าวนะครับทางกระทรวงคมนาคมบอกว่าโครงการดังกล่าวนั้นจะให้เอกชนลงทุนทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเองที่ท่านนายกไปโรดโชว์เองนะครับทั่วโลกเนี่ยไม่ทราบว่ามีเอกชนนั้นสนใจเพียงใดหรือไม่ก็ยังเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับช่วยตอบคำถามด้วยว่ามีความสนใจขนาดไหนเพราะว่าการที่จะสำเร็จได้นะครับโครงการดังกล่าวต้องสำเร็จถึงสี่ฝ่ายสี่ข้อที่ผมได้นำเรียนพอสังเขปนะครับทั้งเรื่องระยะเวลาที่สั้นลงก็ดีค่าใช้จ่ายที่ถูกลงมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องและก็มีผู้ร่วมลงทุนนะครับสุดท้ายนะครับก็เรียนท่านนายกนะครับว่าโครงการนี้เป็นการเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่นะครับที่พลิกฟื้นนะครับประเทศไทยแต่ว่าคงต้องดูรอบคอบรอบด้านนะครับจะฟังข้อมูลจากทางกระทรวงจากสนขจากกระทรวงคมนาคมอย่างเดียวหรือไม่ได้ฟังได้พิจารณาดูข้อมูลจากสภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติก็ดีหรือผู้ประกอบการนะครับผู้ผู้ประกอบการว่ามีความเห็นอย่างไรนะครับนักวิชาการมีความเห็นอย่างไรนะครับรวมทั้งถึงผู้ลงทุนมีความเห็นอย่างไรนะครับก็ฝากนะครับเพราะว่าโครงการขนาดนี้ไม่ทราบว่าเพราะโครงการดังกล่าวนะครับมันไม่สามารถสร้างและเสร็จเลยสร้างแล้วต้องดำเนินการต่อนะครับถ้ามันไม่สะดวกสบายนะครับไม่สำเร็จเนี่ยโครงการไม่สำเร็จไม่ดำเนินการนะโครงการน่าจะเป็นที่ทิ้งร้างนะครับจะไม่สามารถแข่งขันได้เพราะว่าที่เหตุผลส่วนหนึ่งที่ทางกระทรวงอ้างว่าช่องแคบมะละกาคับแคบนะครับว่าช่องแคบมะละกาคับแคบเนี่ยเขากว้างเป็นร้อยกิโล คลองสุเอซกว้างแค่ไม่ถึงกิโลก็ยังผ่านได้นะครับช่องแคบมะละกาไม่คับแคบนะครับแล้วก็สิงคโปร์ก็เตรียมที่จะปรับปรุงท่าเรือที่รองรับการปริมาณการขนส่งทางเรือที่เพิ่มขึ้นต่อไปดังนั้นเองขอฝากเรียนท่านประธานนะครับเป็นข้อสังเกตให้ขอให้พิจารณารอบคอบต่อไปครับขอบคุณครับ